วัสดีจ้าทุกคนมาเด้อมื้อนี้ แม่ตู้สิขัวไก่ ขัวแบบโต๊ดๆอ้าว ขัวแบบโต๊ดๆเนาะ มื้อนี้แม่ตู้โต๊ดอีหลีเด้อันนี้ก็เป็นพริกแกงแกงป่านะคะ แม่ตู้อยากเฮ็ดแกงอ่อมแต่ว่า นะแม่ตู้สิผสมผสานให้เบิ่ง <laughs> สิผสมผสานผสมผเสอ่ะไก่ลงไป อืมอย่าไปคิดยากกว่านั้นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมีหยังก็กินเข้าไป บ่มีก็บ่ได้กิน เว้าถึงแม่ตู้ดอกว่า มีหยังก็กินเข้าไป บ่มีก็บ่ได้กิน แม่ตู้สิเอาอันผักชีฝอยมาใส่จักมันสิเข้ากันหรือบ่เข้ากันทุกคน แม่ตู้ก็สิเฮ็ดไปล่ะ เดี๋ยวให้มันตึงๆจักหน่อยเนาะจั่งมาเบิ่งกัน ตอนนี้ก็เบิ่งหน้าแม่ตู้ไปก่อน ให้มันตึงๆจักหน่อยเนี่ยแม่ตู้แม่ตู้จะเอาแกง อันเนี้ยมาใส่แกงแกงป่าทุกคน ซึ่งแม่ตู้กะ บ่รู้สิออกมาเป็นแนวใด กินโลด อย่าคิดหลาย บ่มีก็บ่ได้กินคือว่า <laughs> เดี๋ยวสิตัดแช่น้ำ จักมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บเด้อแต่ว่าแม่ตู้สิอุตส่าห์โตดเอาทุกคน คือว่ายี่ห้อแม่ตู้นี่เธอโตดได้ตลอดบ่มีปัญหา กินง่ายอยู่ง่าย อยากกินหยังก็กินมีอะไรก็กินเข้าไป อือ เอาน้ำใส่ขัวไปเรื่อยๆคนให้มันตึงโต นี่ เดี๋ยวให้มันตึงคักๆเดี๋ยวแม่ตู้จะเอา เอาผักมาลงค่ะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่ง หนังเริ่มตึงแล้วทุกคนหนังเริ่มตึงแล้ว อืม ม่วนๆเด้อบัดนี้ม่วนๆ พอหนังตึงโต เอาน้ำลงไปเลยนี่ แข็งๆไปเลย อ่ะ เริ่มตึงละ ระยะนี้เฮากะ อ่ะ ปิดฝาไว้จักหน่อย จวง เอาบัดนี้ เดี๋ยวแม่ตู้สิใส่ปลาแดก เข้าหรือบ่เข้าก็เข้าเอา ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา ผงชูรส ใครอยากใส่ก็ใส่ไป แต่แม่ตู้ <laughs> ขอผ่าน เดี๋ยวแม่ตู้สิโปะหน้าด้วย ด้วยผัก นะคะ จริงๆมันต้องเป็นพวกบักเขือ บักเขือ บักเขือพวง หรือว่าแนวอื่นน่ะ ทุกคน แต่ว่าแม่ตู้หาได้แบบนี้ มันก็เลย เอ้า ระหว่างอ่อมกับแกงป่า กลายเป็นแกงป่อมไปเลย <laughs> แกงป่อม แกงป่อม <laughs> เอาละ แม่ตู้กินได้เบิดละ บ่ต้องยากนำเลาดอก มีอันใดเลาก็กิน เลาบ่ยากกับหมู่ เดี๋ยวบัดนี้ก็สิคว่ำไว้คักๆก่อนเด้อทุกคนให้มันสุกคักๆเลยบัดนี้ มา ระหว่างนี้ก็รอให้มันสุก จากแกงป่าบวกแกงอ่อม กลายเป็นแกงป่อม <laughs> แม่ตู้มีพริกแกงอันนี้ทุกคน พริกแกงป่านะ ก็เลยเอาผักแบบที่อ่อมมาใส่ ก็เลยกลายเป็นแกงป่อม อ่ะ บ่เป็นหยังกินได้คือเก่า เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกจ้ะ เอาละบัดนี้ทุกคน เอาละ นี่ อู้ย แกง แกงจ่อม อ่า แกงป่อม อ้าว แกงป่อม แกงจ่อม แกงป่อม แกงจ่อม โอ้แม่ตู้สิกินมันแข็งๆนี่ ถามว่าได้บ่ อืม อุ้ย หอมอยู่เด้ทุกคน หอมหอม แม่ตู้ซีมเบิ่งก่อนเด้อ อืม โอ้ทุกคน บ่ขี้เหร่นะทุกคน อืม อ้าว อูในควรตรวจตรวจทุกคนจ๋าแม่ตู้บอกเลยว่าไม่ขี้เหร่ค่ะทุกคนไม่ขี้เหร่แต่ว่าแม่ตู้สิต้มให้มันสุกอีกจักหน่อยแล้วแม่ตู้สิกิน แต่ว่าก็สิก็สิบ่ต้องกินให้เบิ่งดอกเนาะทุกคนเนาะ อ่ะแม่ตู้แกงจ่อมโอ้ยเข้ากันดีขนาดเลย แม่ตู้นึกว่าแต่มันสิบ่เข้าทุกคนมาเด้อจ้ะผู้ละจานสองจานเด้อตักข้าวตักข้าวมาตีวงตีวงกินข้าวนำแม่ตู้มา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 ว้าว ไปบัดนี้ ขออนุญาตบาดคำเด้อสุกแล้ว แม่ตู้ก็ขอ ขอลาก่อนจ้ะทุกคน ขอลาก่อน เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่